สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทักทายเด้อค่ะ ทักทายเมนู ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดแคนตาแลนจ้า ใบโหระพาค่ะ แทนใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักสีเขียวที่ปลูกไว้ พี่น้องจ้า คล้ายๆ ผักคะน้าจ้ะ นี่หมูเฮา หมูสับ กระเทียม พริก พี่น้องจ๋า สิเฮ็ดผัดกะเพราหมู ใส่เห็ดแคนตาแลน หรือว่าเห็ดมันปูของเฮาพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งกันค่ะ เอา ตั้งกระทะแล้วเทน้ำมันลงไปจ้ะ นี่ พอแล้ว เทน้ำมันลงไป รอให้มันฮ้อน ถิ่มกระเทียมลงไปจ้ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย หอมกระเทียมบ่จ้ะ โอ้ย ตามด้วยหมูค่ะ ผัดหมูกับกระเทียมใส่กันบาดนี้ ผัดไปค่ะ ผัดไป ผัดให้หมูสุกจักหน่อยจ้ะ มา มา หอมบ่หอม มา เห็ดแคนตาแลนเด้อจ้ะเด้อ เข้าไปเลย หามาแล้วก็ต้องกินค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเมนูนี่ ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดแคนตาแลน นี่ เมนูนี่ขอบอกเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลี ลองไปทำเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เมนูผัดกะเพราหมูใส่เห็ดแคนตาแลน หรือเห็ดมันปูเฮานี่จ้ะ หาอะไรกัน คุณ หาอะไรกัน ไอศกรีม ไปแล้ว ใส่เครื่องปรุงเด้อจ้ะเด้อ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ น้ำตาล หยอดซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งนี่เด้อจ้ะเด้อ พอเป็นสีสัน ซอสหอยจ้ะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาวจ้า ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสหวานนิดนึง อย่าไปใส่เยอะ โคเลโคเลเข้ากันค่ะ บักพริกนี่ขอใส่ตบท้ายเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแฟน เดี๋ยวเขาเจ้าเพิ่น เทิงลูกเทิงแฟน เขาเจ้าเพิ่นสิ เขาเรียกว่าหยังอะ ฉุนบักพริก บักพริกมันฉุน เวลาเฮาผัดแล้วมันเหม็นนะจ้ะ มันไปทั่วห้องนอน เป็นห้อง เป็นอพาร์ตเมนต์ ตามด้วยผักด้วยสีสันหน่อยนึง ใบคะน้าเฮานะคะ ใส่เข้าไป เฮ็ดกินเองดอกค่ะ แท้จริงมันก็บ่ได้ใส่แบบนี้ แต่ได้ความว่าผักเฮามันหลาย ปลูกเองค่ะ เฮาก็ใส่ให้มันมีสีสันจ้ะ ให้จินตนาการเอาว่า ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรา จินตนาการเอาเด้อจ้ะเด้อ ตบท้ายด้วยใบกะเพราเฮา หรือว่าใบโหระพา แทนใบกะเพราเด้อจ้ะ หายากมาก อยู่ในสวีเดน ต้องไปร้านไทยเท่านั้นค่ะ ค่อยสิมีใบกะเพราให้เฮา เฮาต้องจินตนาการเอาจ้ะ ใบโหระพาเป็นใบกะเพรา ขั้นตอนสุดท้ายก็เต็มตามไปด้วยพริก นี่ตัว พริกของเฮาจ้ะ นี่พริก ใส่ลงไปเลย ถ้าเฮาสิตำแล้วผัดเลยน่ะ เฮ็ดคือจั่งบ้านเฮานั่น เฮ็ดได้อยู่จ้ะ แต่เฮาต้องคิดถึงคนที่อยู่ในห้อง เขาเจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิไอสิจามคักเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นแต่แฟนค่ะ ลูกชายคือกัน มาจ้ะมา สีสันน่าทานไหมคะ จินตนาการเป็นผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดแคนตาแลนหรือว่าเห็ดมันปูของเราค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ใครไม่เคยทำลองเอาไปทำเด้อค่ะเด้อ เมนูนี่แซ่บ แซ่บคัก เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานเลยเด้อจ้าเด้อ มาบาดนี่ แซ่บๆ นำกัน ตักใส่จานเลย มา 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 พี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันเด้อบาดนี้เด้อ บ่ให้แซ่บให้รู้ไป เมนูนี่ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เสร็จแล้ว เมนูผัดกะเพราหมูใส่เห็ดมันปูพี่น้องจ๋า มา มา นี่ เมนูเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว หามาพร้อมก็ต้องเฮ็ดให้กินเบิ่งพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เมนูนี้ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดมันปู แซ่บๆ นำกันจ้า เด้อ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ จบเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ มากินมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะ